ไปเนี่ยกินค่าเสร็จแล้วเนาะเฮ้ยตายตายโคตรกล้า เฮ้ยมึอจังไว้สัตใครเป็นแบ็คมึงไว้สัตทำเป็นแอคจังไว้สัตหน้าหมดแม็จังไว้สัตทำไมแอจังไวสมึงมันแจังไวสัต ในแชทจังววยสัต,ว,ว,สตว่าทำไมพี่แรปจังวายสักวอกันซื่อๆกูไม่ออดก,กูไม่เลี้ยวไม่ใช่พวกเราเวลาเมาเราไม่เฟี้ยวเพื่อนเพื่อกูเต้นกันอย่างปราดกันอย่างเปรียวบางคนลำไส้จะขาดเพราะว่าแดกกันอย่างเพียวตอนนี้กูลอยกูไม่ดมกูไม่เคี้ยวอะไรไม่รู้อยู่ในมือแม่งย่างเขียวเด็กๆเ,เขาบอกว่าพวกพี่แมงอย่างเรียวช่วยเอาตัวหนูไป <ใช S 1> ด้วยอย่าเอาใจไปอย่างเดีวยวไม่รู้ไว้ลับและไม่ค่อยรู้เวลาไม่รู้กี่โมงยกไม่ดูนาฬิกาไม่ได้ตื่นเช้าไปไหว้พระปฏิมาไม่ได้แปลว่าไม่รู้เรื่องธรรมะจริยาเปิดเพลงให้ดังทั้งราตีและทิวาลำโพ อย่าไปถามถึงที่มาอย่าสนโลกเหมือนพี่นายบอกกับบุตรและทิดาเฮ้ยมึงแอ็คจังไว้สัตว์ใครเป็นแบ็กมึงไว้สัตว์ทำเป็นแอคจังไวสัตวหน้าหมดแม็กจังไว้สัตวทำไมแอคจังไวสัตว์มึงมันแซบจังไวสัตว์ ในแชทจังไว้สัตว่าทำไมพี่แรปจังไว้สั์มองคนไม่ง่ายมันไม่ชัดเหมือนกันเลยสิคบคนที่ใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเดวิดเฮียพอประมาณอยาให้มันเกลนลิมิตแล้วช่างหัวโชคชะตาแล้วแต่ฟ้าแม่งจะลีขิตแอกกันน้อยๆอย่าไปแอกกันให้มากแอกกันค่อยๆไม่ต้องแอกกันให้ทราบเรื่องไหนง่ายๆอย่าไปทำมันให้ยากดันที่พอบกันมาหล่อเสือกไปทำกันให้ลาบเมาจากเมื่อคืนมือยังชาตายังกลับไม่ค่อยแน่ใจเลือดในปอดมันยังกันขมน